ร่วงไกล
กับผมนิดนี่กับผมก่อน
ล้านเศร้า มาเอาผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ค่ะสลามาเลกุม
เซอร์นิติน
เฟอร์นิตินค่ะ
ตัวนี้ครับ มาให้นารอบกินมาให้ ผมกินมา สองชุดแล้ว โอ้สุดยอดเลย คือว่าผมเองเนี่ยมีปัญหา เรื่องไต ทำถาจะไม่ดี มีปัญหาเรื่องตับทำถาจะไม่ดี มีปัญหาเรื่องเบาหวานความดัน แต่ว่า ตอนนี้หลังจากที่นารอบกินไปกี่ชุดอะสองชุด
สองชุดค่ะ
อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นถึงผมคนที่ผมไม่เชื่อได้อยู่แล้ว ก็คือในเรื่องของความดัน ความดันถึงหมอบอกนารอบว่านารอบความดันเหมือนเด็กอายุ27คือความดันแบบความดันดีมากๆกันแต่ว่าจริงๆผม ไม่ได้อยากจะบอกว่า ผมแค่อยากจะบอกว่า ข้องต่างๆเราเนี่ยถ้าเกิดใครไม่มาสัมผัสด้วยตัวเองกันจะไม่รู้สุขภาพของเราอะพี่น้องครับ มันสุดยอดอะ
คือมาซ่อมแซมอ่ะซ่อมแซมคือคนเรา
มาซ่อมเซลล์พวกซ่อมแซมเซลล์ต่างๆที่ซึกรอที่เสียไป คือเอาวันนี้ว่าเหมือนอย่างผีอะผีแคทผีแคทผี ถึงไม่รู้ว่ามันหายไปตอนไหนอันนี่คือสำคัญอะคือไม่รู้ว่ากูแคทได้ไปตอนไหนไม่รู้ แล้วก็เบาตัวเบาวิว
คือเล่นไงพี่เหมือนเรารับไปกินยาสมุนไพรอ่ะ ไอ้นี่เปรียบเสมือนสมุนไพรครับพอสกัดจากเกสรดอกไม้ไม่ได้มีในเคมีเจือปน
คือไม่ได้มีอะไรที่เป็นเคมีเลย ผมเองเนี่ยท่านผู้ชมน้องๆเด็กๆทุกคนครับผมเอง ผมแค่มีความรู้สึกว่า ผมอยากบอกกัน คือ ผมจะไม่ยอม ให้เกิดโรคเลยมารักษา ผมจะไป ตรวจเลือดมา ไปตรวจร่างกายอะนุ่มผีอะนี่นุ่มกินอะไรใช่ไหม
กินเลยครับ
อาการของนุ่มบอกกินครบอะไรเจออะไรก่อนเพื่อน
ไต
นี่แสดงว่านุ่มมันเริ่มมีปัญหาเรื่องไต
ใช่ครับผมนี่เวลาเยี่ยวเราจะรู้เลยว่าเราผมเยี่ยวเป็นฟองเยอะมาก คือสงสัยผมเยี่ยวใส่เยี่ยวเป็นฟองมากจังวะก็เลยไปหาใน Google Google มันจะบอกว่า เมื่อโปรตีนมันรั่วลงไป
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันเป็นอาการเดิมแต่ของโรคไตอักเสบเรื้อรังที่คือกัน
อืม
ว่าพันนั้นจริงๆอ่ะเออผมก็เลยเนี่ยมากินวันแรกเลยคืนแรกเลยยกขึ้นด้วยเจ้าเหี่ยวออกมา ไม่เป็นฟองครับแต่ว่าเป็นสีแดงเหมือนกับเลือดแต่ว่าจางๆว่าเลือดอ่ะมันไม่แดงหรอกสีชมพูเข้ม
ยีตอนนี้ก็เหี่ยวเป็นลาว
อ่า
ซี่เหมือนลาวอะ
เมื่อเลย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 
เหี่ยวมันซี่เหมือนลาวเลย
เมื่อเลยเมื่อเลย
แล้วปวดแบบว่าเวลาจะเหี่ยวออกก็ไอ้ยาปวดแบบว่าปวดที่หน้าท้องใต้เดือนปวดหน้าท้องน้อย
ใช่
แต่มันจะเป็นอยู่ประมาณสักวันสองวันนะ คือจริงๆ
อืม